หลังจากกระบะ Toyota Hilux และ Fortuner เปิดตัวโฉม Minor Change ไปแล้ว อีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในโครงการพัฒนาร่วมกัน อย่าง Toyota Innova ก็จ่อเผยโฉม Minor Change ใหม่เช่นกัน โดยตอนนี้มีภาพแอบถ่ายคันจริงจากอินเดียออกมาแล้ว และคาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ Toyota Innova Crysta เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี อีกหนึ่งรุ่นที่มีเสียงตอบรับดีจากลูกค้าชาวอินเดีย ซึ่งจากการจับภาพชุดดังกล่าว เผยให้เห็นงานดีไซน์ด้านหน้ารถ ที่มีการออกแบบให้ต่างไปจากเดิมเล็กน้อย ได้แก่กระจังหน้าและช่องดักลม ที่มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อน ตกแต่งกรอบด้วยโครเมียม ซึ่งจะมีความคล้ายกับ Toyota Revo Mini Change ส่วนไฟหน้าจะเป็นทรงเดิมตกแต่งภายในโคมใหม่ ด้านล่างไฟหน้าจะมีกรอบสามเหลี่ยมทรงตั้งใหม่ คาดว่าจะเป็นตำแหน่งไฟเลี้ยว ส่วนไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างถัดลงไป และล้ออลลอยลายใหม่ทรงห้าก้าน ส่วนภายในยังไม่มีภาพออกมาในตอนนี้ คาดว่าดีไซน์จะไม่ต่างไปจากเดิมมากนัก แต่อาจเพิ่มอุปกรณ์ลูกเล่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จไร้สาย กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นทางด้านขุมพลังจะเป็นแบบเดิม ในอินเดียจะมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า ในเวอร์ชันไทยจะมีดีเซล สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า และเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า การเปิดตัวโฉม Minor Change ของ Innova คาดว่าจะมีขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ส่วนเมืองไทยยังต้องติดตามกันต่อไปครับ